วัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ยายหนิงตำ <laughs> ตำข้าวเบื่อพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวที่เฮาแช่แล้วล่ะเนาะ พริกหอมกระเทียมตะไคร้แล้วก็สิมีข้าวเหนียวที่แช่แล้วพริกนี่ละ เดี๋ยวสิพาแกงยอดบักพร้าวพี่น้องจ๋าอันนี้ได้ที่แล้วเดี๋ยวยายหนิงให้เบิ่ง นี่พี่น้องจ๋า ยอดบักพร้าว แกงใส่น้ำยานางข้นๆกินเล่นก็ได้ ผัดใส่อันหมูก็ได้พี่น้องจ๋าอันนี้เครื่องเคียง วัตถุดิบ มีลูกโดด
แยกก่อนเหรอ
แล้วก็ ผักอันชะอมเอาไว้ใส่ที่หลัง แล้วก็จะเป็น บักบวบ บักอื้อแล้วก็เห็ดหูหนูพี่น้องจ๋า
ลืมเผื่อ
ที่หลังพุ่นละเนี่ย
ครับ
รอน้ำเดือดแป๊บนึงจ้า
ติดอยู่
หม้อเดือดพี่น้องจ๋า บวบ
มันนิ่ม
เดินนี่ใช่ไหม
ฮะ
เดินนี่แล้ว
เออจะปั้นเป็นก้อนก่อนนะเพราะข้างในเป็นโพรงทำเป็นก้อนแล้วอัดเข้าไปข้างในอัดเข้าไปให้เต็มก่อน
ใส่บวบใส่อัน ผัก ต่างๆเห็ดหูหนู ว่าผิดว่าถือได้ยังหนึ่งก็ได้ พี่น้องเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไปจ้ะ ยอดมะพร้าวลงไป
เริ่มราคาแพง
อันนี้มันพอลวกๆมันก็สุกเลยเด้พี่น้อง
ไม่ว่าจะได้ผม
นี่จ้ะ
ดอลลาร์
เราก็จะได้ใส่ข้าวเบื่อใส่เครื่องต่างๆพี่น้องจ้ะ อ่ะพี่น้องได้ทีแล้วเขาใส่ ข้าวเบื่อลงไปจ้ะ แล้วก็สิปรุง นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้า ชูรส เขาก็เจียนบักเอื้อนี่ยายหนิงหนึ่งไว้แล้วพี่น้องจ้าเพราะว่ามันสุกซ่าเวลามันหน่อย เขาก็สิใส่บักเอื้อแล้วก็ลูกโดด แล้วก็จบเลยใช่เราไปกินนะจ๊ะอันนี้พี่น้องจ๊ะ ไข่มดแดง นี่แต่แซ่บบ่จ๊ะ อันนี้ลูกโดด ลูกโดด แต่หน่วยใหญ่ๆ ก็บักอื้อพี่น้องจ๊ะ เดี๋ยวชิมก่อน แซ่บบ่ นัวพี่น้อง อันนี้ใส่สุดท้ายจ้ะ แล้วก็ปิดแก๊สเลยพี่น้อง นี่จ้ะ จะแซ่บป่ะพี่น้องเดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า คือเก่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือความแซ่บ พอหนายายหนิงคือเก่ากินพี่น้องจ้า อาหารชั้นสูง <laughs> แกงยอดบักพร้าวพี่น้องเอ๋ย ผัดใส่หมูใส่เนื้อก็ได้เด้อจ้ะ แกงคือแกงหน่อไม้ หากินยาก โดนๆมีเทื่อนึง หอม หอมคือกิน น้ำมะพร้าวเขา แต่ว่าเป็นยอดพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ ไก่ไก่ ใหญ่มองปานกบ ถ่ายข้างนอกบ่แล้ว มาข้างในอีก ลูกโดด ผักกาดหอมๆ เหม็นๆสำหรับคนไม่ชอบ ผู้มักก็กินไป ข้าวเหนียวกล้อง ไข่มดแดงมันทันได้ไง ไก่น้ำมาจัง มีน้ำมีสาไข่ค่อยสิใหญ่สิตรง ใส่เครื่อง คือกันกับแกงหน่อไม้พี่น้องจ้า แต่ว่ารสชาติก็แซ่บคนละแบบ เพราะว่ายอดพร้าวมีความหอม บักอือเนี่ย ปอกล้างไว้แล้วหนึ่งแป๊บนึง ยายหนิงคร้านถ่า มันช้า ตากล้องก็ฟ้าว เขาเจ้าสิออกไปกินข้าวข้างนอก ถ้ามันวิธีทำมันพร้อม บ่มีคนถ่ายมันก็บ่งามพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว มาบวบ นัวน้ำปลาแดก มือแหน่ซ้อนแหน่เด้อ ลูกโดดพี่น้องเอ้ย มันเป็นพริกอ่อน บ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แซ่บตลอด โดนแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้กิน บ้านเฮาก็โดนๆเพิ่นค่อยสิปั๊มต้นมันเนาะ แม่ค้าเอามาขาย อยู่สวนเรามีหลายต้น ตัดลงแล้วก็เอายอดมาขาย ก็บ่แพงเท่าไหร่พี่น้อง ส่ำยายหนิงพริกแกง 40 บาท อันนี้ซื้อมาหลาย ลวกใส่ตู้ก็ได้ ก็เหลืออันสุดท้ายพอดี อาหารชั้นสูงอีเดีย ต้นสูง ถ้าสิปั๊มลง ถ้าสิได้กินเนาะ สั่งกับพอสั่งมาเนี่ย หลังห้องท่อน้ำแตก ส่วนซาน ส่วนซานแต่ชอบ หน้าที่เขาเจ้าพี่น้องจ้า ยายหนิงก็กินเอาเจาะอยู่นี่ละ แต่ว่าแซ่บครับ แซ่บหอม กลิ่นหอมห่วย ทะลุจอบ่จ้ะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ แซ่บนัว กรอบกรุบกรุบ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมพี่น้องจ้า กดให้กำลังแรงใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป เป็นกำลังแรงใจให้ยายหนิงแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่นะคะ ลาพี่ลาน้องจ้า สวัสดีค่ะ